ความสำเร็จของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของไทย ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับติดอันดับโลก เกิดจากผลงานวิจัย วิชาการ และนวัตกรรมที่ส่งผลกระทบสูงต่อสังคม และตอบโจทย์ความต้องการของประเทศชาติ จากการมุ่งมั่นคิดค้น พัฒนา สร้างสรรค์ ตลอดจนการทุ่มเทปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถของคณาจารย์ บุคลากร และนิสิต ภายใต้การสนับสนุนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้ในแต่ละปี มีบุคลากรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับการประกาศเกียรติคุณ ให้ได้รับรางวัลทั้งในระดับชาติและนานาชาติจำนวนมาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้จัดพิธียกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช 2564 เพื่อประกาศเกียรติคุณคณาจารย์ นิสิต และบุคลากรที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจแก่มหาวิทยาลัย ประกอบด้วยรางวัลต่างๆ ดังนี้ ประกาศเกียรติคุณศาสตราจารย์ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และยกย่องคณาจารย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นแบบอย่างและกระตุ้นให้เกิดการสร้างผลงานทางวิชาการ และการเลื่อนตำแหน่งทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช 2564 มีผู้ได้รับการประเมินให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 11 และระดับ A1 จำนวน 4 ท่าน และผู้ที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 10 และระดับ A2 จำนวน 67 ท่าน ประกาศเกียรติคุณศาสตราภิชาน เพื่อเป็นเกียรติและยกย่องผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหาวิทยาลัย ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และอุทิศตนเพื่อพัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ประจักษ์ ในปีพุทธศักราช 2564 มีผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราภิชานจำนวน 19 ท่าน รางวัลระดับชาติและนานาชาติ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและแสดงความขอบคุณคณาจารย์ และบุคลากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจ ในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัย วิชาการ ส่งผลให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับการยอมรับจากสถาบันการศึกษา องค์กรชั้นนำในระดับภูมิภาคและระดับโลก ในปีพุทธศักราช 2564 มีคณาจารย์และบุคลากรที่ได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 38 รางวัล ระดับนานาชาติจำนวน 56 รางวัล รวมทั้งสิ้น 94 รางวัล รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และเป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่ปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอน มุ่งมั่น และให้ความสำคัญกับการเรียนการสอน ควบคู่กับงานด้านการวิจัย การบริการทางวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ อาจารย์ด้านการเรียนการสอนจำนวน 9 ท่าน เป็นรางวัลระดับดีเด่น 2 ท่าน รางวัลระดับดีมาก 7 ท่าน รางวัลเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศในการปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอนสำหรับอาจารย์รุ่นใหม่จำนวน 10 ท่าน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านกิจการนิสิตเพื่อประกาศเกียรติคุณอาจารย์ที่ปฏิบัติงานด้านกิจการนิสิตซึ่งมีผลงานเด่นชัดเกี่ยวกับการพัฒนานิสิตอุทิศตนให้กับงานและมีจิตสำนึกในการเสียสละให้กับส่วนรวมเป็นที่ประจักษ์ในปีพุทธศักราช 2564 มีผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านกิจการนิสิตจำนวน 8 ท่าน รางวัลการวิจัยและผลงานวิจัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้อาจารย์นักวิจัยและนิสิตผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและสังคมในวงกว้างประกอบด้วยรางวัลนักวิจัยดีเด่นจำนวน 3 ท่าน รางวัลนักวิจัยดีเด่นรุ่นเยาว์จำนวน 2 ท่าน รางวัลศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มีผลงานดีเด่นจำนวน 3 รางวัล รางวัลหน่วยปฏิบัติการวิจัยที่มีผลงานดีเด่นจำนวน 3 รางวัล รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของบุคลากรจำนวน 8 รางวัล รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นด้านการนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมจำนวน 3 รางวัล รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของนิสิตระดับปริญญาเอกจำนวน 9 รางวัล และรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นสำหรับนิสิตระดับปริญญาโทจำนวน 8 รางวัล รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรสายปฏิบัติการคนดีศรีจุฬาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรสายปฏิบัติการซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์มีความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทำคุณประโยชน์ให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกอบด้วยรางวัลคนดีศรีจุฬาประเภทบุคลากรจำนวน 28 ท่านและประเภทกลุ่มบุคลากรยอดเยี่ยมจำนวน 6 รางวัล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์ นิสิต และบุคลากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ ทุกท่านคือแบบอย่างของบุคลากรที่นำความภาคภูมิใจมาสู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นกำลังสำคัญของมหาวิทยาลัยในการขับเคลื่อนสังคมไทยและประเทศชาติ ตอบสนองวิสัยทัศน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติในระดับโลกที่สร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อสร้างเสริมสังคมไทยสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน